เนื้อหาของ Web Application Programming ใน EP ที่ 01 นี่นะครับ ก็ประกอบด้วย Web Application Programming เรียนเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ต่อมาหัวข้อถัดมาก็คือสถาปัตยกรรมของเว็บ ในลักษณะที่เป็น Client Server Architecture นะครับ หัวข้อที่ 3 ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้ในฝั่งเว็บเซิร์ฟเวอร์ และหัวข้อถัดมาก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้ในฝั่งผู้พัฒนาเว็บโปรแกรมมิ่งนะครับ จากนั้น เราก็จะทำการติดตั้ง AppServ นะครับ และก็สุดท้ายก็ทำการติดตั้งตัว Editor ซึ่งเราจะใช้ Microsoft Visual Studio Code รวมทั้ง Extension ด้วย นะครับคำถามแรก Computer Programming มันคืออะไร นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น คล้ายๆสองฝั่งนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน Low Level Programming ก็หมายความว่า มันจะแทนคำสั่งของเราที่เขียนลงไปเนี่ยด้วย 101010 เลข binary นะครับ เลข binary ไม่มันจะไม่เสียเวลาแปลจากภาษามนุษย์ให้เป็นภาษาเครื่อง นะครับ เพราะฉะนั้น ภาษาฝั่งนี้ก็จะเร็วมาก แต่ก็เขียนยากนะครับ ฝั่งสีแดงหมายเลข2นะครับ ก็เป็น High Level Programming จะเห็นว่าการเขียนโปรแกรมนี่ใช้ภาษามนุษย์ เพราะฉะนั้นมันก็จะเสียเวลาในการแปลจากภาษามนุษย์เนี่ยนะครับ ให้เป็นภาษาเครื่อง ก็ไล่ตั้งแต่ C C++ Pascal Pascal นี่ภาษาเก่ามากนะครับ พวกคุณคงไม่ได้เรียนแล้วล่ะAssembly นี่ Machine Language นี่ก็จะเป็นภาษาระดับ low level นะครับ ในสไลด์นี้ยังไม่มีโปรแกรมที่จะเขียนสำหรับเว็บนะครับ เป็นภาษาพื้นฐาน ถัดมา สไลด์นี้ก็จะแยกเป็นกิ่งเลย Low Level Language นะครับ ตามที่เราเห็นนี่นะครับ ถ้าเป็นภาษาเครื่องก็ 01 ถ้าเป็นภาษา Assembly ก็จะเป็นภาษามนุษย์ขึ้นมา แต่จะเป็นคำสั่งสั้นๆนะครับ สมัยครูยังเรียนอยู่ภาษา Assembly นะครับ ของคุณนี่ไม่รู้ว่าได้เรียนหรือเปล่า ต่อมาฝั่ง High Level Language ก็จะเห็นว่าภาษาต่างๆ นี่หลายคนก็คุ้นเคยนะครับ มันทางด้านขวามือสุด จะเห็นว่าเรามีภาษา JavaScript ด้วยนะครับ PHP สองภาษานี้ไว้เขียนเว็บได้นะครับ คราวนี้คอมพิวเตอร์ปัจจุบันมันไม่ได้อยู่ลำพังและ เราต้องต่อเป็นเครือข่าย โดยเฉพาะในองค์กรใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยนะครับ การที่จะตั้งคอมพิวเตอร์ลำพังนี่รู้สึกจะแปลกๆแล้วล่ะ มันจะต้องต่อกับ LAN หรือ Wireless นะครับ เข้าเป็นกลุ่มเครือข่ายแล้วก็คุยกัน สื่อสารกันถ่ายทอดโอนข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับ transfer ข้อมูล นี่คือโลกสมัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะผ่านดาวเทียมหรือผ่านเคเบิลบนดินหรือว่าใต้ดินหรือว่าในน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับผลที่ตามมาเป็นยังไง เราอาจจะแบ่งโปรแกรมออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือฝั่ง Stand Alone ซึ่งก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงและ แต่ก็ยังมีนะยังมีกับฝั่งเว็บแอปพลิเคชันนี่เลย เราก็จะมาเน้นฝั่งเว็บแอปพลิเคชันนะครับ <coughs> ในสไลด์นี้ เราก็จะเห็นว่าเราแบ่งโปรแกรมอีกมุมมองหนึ่งเป็น Stand Alone กับเว็บนะครับ อันนี้เพื่อเราจะดึงมาที่ web programming นะครับคราวนี้เราก็มาที่ Web Application Programming เลย ก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถจะติดต่อถ่ายโอนข้อมูล เอาง่ายๆ เราจะจองวัคซีนเงี้ยนะครับ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินไปที่โรงพยาบาลนั้นๆ หรือว่า กระทรวงหรือว่ากรมอะไรที่เกี่ยวกับการควบคุมโรค เราเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาใช่ไหมครับเขาเขียนเป็นเว็บ เราก็สามารถจะกรอกข้อมูลแล้วก็จองวัคซีนได้เลย สะดวกสบายนะครับ เหมาะสำหรับสมัยปัจจุบัน ซึ่งเราหลีกเลี่ยงที่จะติดต่อ contact กันโดยตรง เพราะว่าเชื้อโรคมันระบาดอยู่ คราวนี้เว็บแอปพลิเคชันเนี่ยถ้าย้อนไปสมัยดั้งเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ Static Web Application ก็คือปรากฏบนหน้าจออย่างเดียว ไม่มีการติดต่อสื่อสาร เราได้แต่อ่านอ่านอ่านแล้วก็ get ข้อมูลนะครับ ต่อมาโลกมันเปลี่ยนไป มันก็เปลี่ยนเป็น Dynamic Web Application User ที่อยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ก็สามารถจะกรอกกรอกกรอก แล้วก็กดปุ่ม Submit แล้วก็ถูกผิดยังไงก็จะมีปฏิกิริยาตอบโต้ เราก็เรียกว่า Dynamic Web Application นะครับ Single Page Application ก็เป็นเทคโนโลยีที่ ลด traffic ในการติดต่อระหว่าง User กับ Server นะครับ เพราะว่ามันจะมีการจัดการที่หน้าจอของ User ก่อน นะครับ จนถูกต้องสมบูรณ์ แล้วก็ ส่งไป โดยในระหว่างที่ยังกรอกอยู่แล้วก็ยังตรวจเช็คกันอยู่นั้นน่ะมันจะไม่โหลดหน้าเว็บนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลด traffic ไปได้เยอะ นอกจากนี้ก็ยังมี multiple page application อันนี้เป็นสมัยเก่านะ คุณคลิกไปปั๊บมันเปลี่ยนหน้าเว็บให้เลยโหลดใหม่ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะค่อยๆหายไปแล้วนะครับ Animate Web Application อันนี้ก็พวกเกมทั้งหลาย และอีกหน่อยเราจะมี Metaverse ใช่ไหม พวก3D เกมอะไรพวกนี้นะครับ มีการสาธิต มีการ animate เคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ นี่คือชนิดต่างๆของเว็บนะ คราวนี้มาดู Web Application Architecture สถาปัตยกรรมของเว็บนะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นเซิร์ฟเวอร์กับลูกข่าย ผู้ใช้งานหรือว่าวงเล็บ User เราเรียกว่าฝั่งลูกข่าย Client นะครับ เราก็เน้น GUI ส่วนติดต่อกับผู้ใช้งาน อีกฝั่งหนึ่ง หมายเลข2สีแดงนี่นั่นคือผู้ให้บริการเว็บก็คือเว็บเซิร์ฟเวอร์ นะครับ ก็จะเป็นองค์กรใหญ่ ๆ ที่มี gateway นะครับ เปิดอยู่ตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้น User จากส่วนไหนของโลกใบนี้ก็ได้สามารถจะเข้าไป Access ไปดึงข้อมูลไป transfer ข้อมูลนะครับ ก็จะเห็นว่าในรูปเนี่ย อันนี้ไม่ใช่รูปของครูนะ ครูก็เอามาจากเว็บจากอินเทอร์เน็ต ตรงกลางนี่ก็เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ สมมติว่าเราไปฝากไว้ที่ อะไร Google หรือว่า อะไรอะ Amazon อะไรก็แล้วแต่เจ้าไหนก็ได้ นะครับ จากนั้นก็จะมีลูกข่าย Client ซึ่งติดต่อเข้ามาผ่านหน้าเว็บด้วยอุปกรณ์ device ต่างๆกัน อาจจะเป็นแพด อาจจะเป็นมือถือ เป็นโน้ตบุ๊ก เป็น PC อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ก็สรุปง่ายๆว่าเทคโนโลยีมันมีเป็นฝั่งเซิร์ฟเวอร์เว็บเซิร์ฟเวอร์กับฝั่ง User Client นะครับ อันนี้อีกสไลด์หนึ่งซ้ายมือนี่ก็ฝั่ง Client User นะครับ ผู้ใช้งาน User ส่ง Request มาทางฝั่งขวามือฝั่งเว็บเซิร์ฟเวอร์ เว็บเซิร์ฟเวอร์ มันก็จะมีแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์มี Database Server อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ส่งผลนะครับ ผลของการคำนวณเนี่ย คืนไปที่ฝั่ง Client คราวนี้มาดูที่ฝั่งเว็บเซิร์ฟเวอร์ก่อน เว็บเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับ มันจะรันได้ก็ต่อเมื่อมันมีโปรแกรม เขาเรียกว่าโปรแกรมเว็บเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งในโลกนี้มันก็จะมีหลายยี่ห้อ ยกตัวอย่างเช่น Apache นะครับ Apache Tomcat Nginx N G I N Engine แล้วก็ X นะครับ LiteSpeed Caddy โอ้ยอีกเยอะแยะนะครับบาบาบาของ Microsoft เองก็มี เว็บเซิร์ฟเวอร์ทั้งหลายที่ว่านี้นะครับ มันมีผู้รวบรวมที่เรียกว่า Distributor คือมันไม่ใช่ว่ามีเว็บเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวแล้วใช้งานได้เลย มันก็ยังมีตัวแปลภาษาต่างๆ ภาษา PHP ภาษา JavaScript อะไรพวกนั้นนะครับ รวมทั้งตัวจัดการ Database รวมเป็นก้อนใหญ่เลย มีคนใจดีทำไว้ให้ ก็อย่างเช่น XAMPP นี่ก็เป็นเจ้าหนึ่ง คือเราไม่ต้องไปตามดาวน์โหลด Apache ครั้งหนึ่งMySQL ครั้งหนึ่งอะไรตัวแปลภาษา PHP ครั้งหนึ่งอะไรอย่างนั้นไม่ต้องนะครับ มี Distributor เนี่ยเขารวมไว้ให้เรา แล้วครูก็จะใช้ตัวนี้ AppServ เป็นของคนไทยนะครับ เป็นของคนไทยสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปลาฉลามนี่รวบรวมไว้ให้ คราวนี้ ส่วนตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์ครูก็จะใช้ Apache แต่เดี๋ยวครูจะสอนอีกตัวหนึ่ง Node นะครับ Node จะสอนเว็บเซิร์ฟเวอร์2ตัวนะครับ แต่จะสอนตัวง่ายก่อนคือตัว Apache นะครับ เราจำเป็นจะต้องมี Apache ฝังอยู่บนเครื่อง เพื่อทำหน้าที่เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ ตอนนี้เรายังไม่ต้องเสียเงินไปเช่าพื้นที่นะครับ เราก็จำลองเครื่องของเรานี่แหละ ในวิชา Web Application Programming เนี่ยเราจะจำลองเครื่องเราเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ โดยฝังโปรแกรม Apache ลงไป ฝังโปรแกรมแปลภาษาลงไป ฝังโปรแกรมจัดการ Database ลงไปนะครับ เราจะต้องทดสอบโปรแกรมหน้าเว็บของเราให้นิ่งก่อน เราจึงจะไปเช่าพื้นที่เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ข้างนอกนะครับ พอเราจำลองเครื่องเราให้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อย ต่อไปก็คือตัวเว็บเองเราจะเขียนด้วยภาษาอะไรสไลด์นี้ครูก็จะแยกไว้เลย 0 0 ภาษาพื้นฐานเลย HTML บางคนอาจจะเรียนมาแล้วสมัยมัธยมนะครับ เดี๋ยวครูก็จะทวนให้ แล้วก็ส่วนตกแต่ง CSS และก็ framework ที่เป็น library ช่วย ก็จะเลือก Bootstrap ส่วน Material นี่เดี๋ยวครูจะทำวิดีโอใส่ไว้ให้นะครับต่อมากลุ่มที่1 0นี่ครูนับ0เพราะเป็นพื้นฐานนะกลุ่มที่1บางคนเขาก็ถนัดใช้ภาษา PHP ซึ่งก็จะมี framework ของ PHP เยอะแยะมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Laravel แต่ครูไม่เลือกนะครับ ครูไม่เลือก ต่อมา <coughs> ฝั่ง JavaScript หมายเลขเดี๋ยวโทษทีฝั่ง Java เฉยๆก่อน Java เฉยๆเลข2เลข2สีน้ำเงินข้างล่างนี่ซึ่งจะมี framework ที่ดังๆก็อย่างเช่น Spring แต่ใช้นี้ครูก็ไม่เลือกอีกเหมือนกัน Java เป็นภาษาที่ค่อนข้างช้านะครับอ้าวหมายเลข3 JavaScript นี่สีแดงนี่เลย เราจะเลือกกลุ่มนี้ ภาษา JavaScript มันเป็นคนละภาษากับ Java นะ แต่ชื่อมันคล้ายๆกันแค่นั้น เราก็จะเรียกย่อๆว่า JS นะครับอ้าวหมายเลข 4 นี่ฝั่ง Microsoft อยู่ทางด้านขวามือนี่ Microsoft ก็ ASP.NET C#.NET นี่ จริงๆก็เป็นภาษากลุ่มน่าสนใจ แต่มันไปผูกติดกับ Microsoft ครูก็เลยไม่เลือก แต่ถึงแม้ครูสอน JavaScript อย่างเดียว แต่ภาษาอื่นไอเดียเดียวกันเลยนะ ไอเดียเดียวกันเลยนะครับ กลุ่มที่ 5 Python ซึ่งมี framework ที่ดังมากเลยก็คือ Django กับ Flask เนี่ยนะครับ Flask กลุ่มนี้ก็ดังนะครับ สีเขียวเนี่ย และกลุ่มที่ 6 ภาษาอื่น อย่างเช่น Ruby ภาษา Go ภาษา Rust ภาษาใหม่ๆเนี่ย นะครับเขาก็มี framework ของเขาแต่ก็ยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ย PHP ก็มีคนเขียนเยอะนะครับ Java เฉยๆเนี่ยก็มีคนเขียนเยอะ JavaScript ก็มีคนเขียนเยอะ มีคนใช้เยอะ Microsoft พวก .NET ทั้งหลายก็เยอะ Python ก็เยอะ 5 ตระกูลใหญ่ๆเนี่ยนะครับ แต่เรามีเวลานิดเดียว ต้องเรียนมากมายหลายภาษา ครูก็เลยตัดสินใจ JavaScript นะครับ ถ้าเราไปดูในการสำรวจทั้งหลายในโลกนี้ ก็อยู่ลำดับต้นๆนะครับ เราสามารถ จะ แบ่งหน้าเว็บ การเขียนเว็บเนี่ย web development เนี่ยออกเป็น2ส่วนก็คือฝั่ง Front End ติดต่อกับ User และก็ฝั่ง Back End นะครับ ติดต่อกับ Database ทำการคำนวณ นะ ฝั่ง Front End ก็คือฝั่ง Client เนี่ยนะครับ ในเมื่อเราตัดสินใจเลือกค่าย JavaScript แล้ว ฝั่ง Front End เราก็จะเขียนด้วย JavaScript แต่เราจะมี framework ช่วยนะ ซึ่งในค่ายนี้ก็จะมี Angular มี React มี Vue 3 ตัวนี้ ในที่นี้ครูก็จะเลือก Angular นะครับ นะ ส่วนฝั่ง Back End ตอนแรกที่ครูจะสอนเนี่ยจะใช้ Apache เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวอีกสักระยะหนึ่งเราเรียนภาษา JavaScript แล้วครูก็จะสอน Node และ Express นะครับ ทำหน้าที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ เพื่อคุยกับ MySQL และคุยกับ MongoDB ส่วน Database ตัวอื่นก็คงจะไม่ได้สอนนะครับ คงไม่มีเวลา แต่ไอเดียมันจะเหมือนกันเลย แค่เปลี่ยนกลุ่มแค่นั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อีกสไลด์หนึ่งนะครับ ข้างล่างดูจากข้างล่างก่อน Front End Front End เราก็จะเขียน HTML CSS แล้วก็ใช้ Bootstrap เข้าช่วยตกแต่งสวยงาม แล้วก็ใช้เทคโนโลยีของ Angular ทำหน้าจอของ Front End นะครับ ซึ่งมันก็จะส่งคำร้องขอ HTTP request มาที่ข้างบนฝั่ง Back End ตอนแรกอย่างที่บอกนะครับ จะใช้ Apache ต่อมาครูก็จะสอน Node แล้วก็ Express ก็จะเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ทำหน้าที่คำนวณแล้วก็ติดต่อกับ Database Database ที่เราจะเรียนก็มี 2 ตัว MySQL ตัวเดิมกับ MongoDB นะครับ คราวนี้มาเราก็กระชับวงเข้ามาเรื่อยๆ ซอฟต์แวร์ที่จำเป็น อันนี้แบบดั้งเดิม ที่ใช้ภาษา PHP นะ เดี๋ยวจะมีแบบของเราที่เราเลือก JavaScript อ้าว เราก็ต้อง ไป ดาวน์โหลด เว็บเซิร์ฟเวอร์ มาติดตั้ง ซึ่ง เราก็คงไม่ดาวน์โหลดทีละตัวละตัวละตัวมา อย่างที่ครูเล่าให้ฟังนะครับ แต่เราจะใช้ distributor ยี่ห้อไหนก็ได้เนี่ย ในที่นี้ก็จะใช้ AppServ นะครับ นักศึกษาที่ใช้ Mac ก็อาจจะเป็น MAMP เนี่ยนะครับ ใครที่ใช้ Linux ก็เป็น LAMP ใครที่ใช้ Windows อาจจะเป็น XAMPP อะไรก็แล้วแต่ ยี่ห้อไหนก็ช่างนะครับ ซึ่งดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยอย่าง AppServ ที่ครูเลือก นะครับ ก็จะมีไส้ข้างในก็จะมีเว็บเซิร์ฟเวอร์คือตัว Apache ฝังมาอยู่ มีตัวแปลภาษา PHP JavaScript ฝังมาอยู่ นะครับ <coughs> มีจัดตัวจัดการฐานข้อมูล MySQL ฝังมาอยู่ มี tool ที่อำนวยความสะดวก ที่เรียกว่า PHP MyAdmin ฝังมานะครับ พร้อมกับนั้นเราก็ต้องมี Text Editor ไว้เขียน ซึ่งในที่นี้ครูก็เลือก Microsoft Visual Studio Code นะครับ ต้องมีโค้ดด้วยนะ ถ้า Microsoft Visual Studio เฉยๆเนี่ยมันใหญ่เกินไปนะครับ ตัวมันใหญ่ แต่ถ้าเป็น Microsoft Visual Studio Code หรือเรียกสั้นๆว่า Code เนี่ย มันใช้กับภาษาไหนก็ได้ ยืดหยุ่นตัวก็จะเล็กกว่า คราวนี้ทางฝั่งของเรา ถ้าเราเลือก JavaScript ซึ่งครูจะสอน ฝั่งเดิมฝั่ง PHP นี่ก่อนนะครับ แต่ไม่ได้สอนภาษา PHP นะครับ จะสอนอันนี้จะไว้สำหรับพื้นฐาน พอเราเรียนพื้นฐาน เราก็ขึ้นมา Advanced มากขึ้นก็คือใช้ JavaScript ล้วนๆเลย โดยใช้ framework Node และก็ Express นะครับ แล้วก็ Angular นะครับ แล้วก็มีติดต่อ Database MongoDB อะไรพวกนั้น อันนี้คือซอฟต์แวร์ อันนี้ เราก็มาดู เราต้องติดตั้ง เจ้าซอฟต์แวร์ที่จะจำลองเครื่องของเราให้เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ก่อน อย่างที่ครูบอกนะครับ เราจะไม่ดาวน์โหลดทีละตัวตัวตัวมา แต่เราก็จะไปที่ Distributor ชื่อ AppServ ซึ่งครูใส่รายละเอียดไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่วิดีโอตรงนี้ไว้ให้ด้วย ลำดับที่ 2 เราก็จะติดตั้ง Visual Studio Code สำหรับคนที่ไม่ได้ติดตั้งนะ คนที่ติดตั้งไว้แล้วก็ไม่ต้องสำหรับตรงนี้